สวัสดีเพื่อนๆชาว Yes I am Channel ทุกคนค่ะ
Yes, I am.
วันนี้แอมมาอยู่แถวแถวโซนพัทยาหนองปลาไหลบางละมุงเนาะผ่านร้านร้านหนึ่งมา เอาใจสายเขียวเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่เลอลิช เรารักกันกินแล้วอารมณ์ขันดีดี เนี่ยเขาบอกว่าร้านนี้บรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างใน แล้วก็มีเมนูอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ กินแล้วอารมณ์ขันดีดีแล้ว เมนูของร้านก็จะเป็นในส่วนของข้าวมันไก่ ก็จะเหมือนร้านข้าวมันไก่ทั่วไปนะคะ ก็จะมีพวก ข้าวมันไก่ต้ม ข้าวมันไก่ทอด แล้วก็ข้าวมันไก่ผสม แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะมีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีเป็นท็อปปิ้งก็คือตัวเมนูเรารักกันก็คือเป็นเมนูกัญชา ก็คือเขาจะใส่ตัวกัญชาโรยลงไปบนอาหาร เดี๋ยวเราจะสั่งวันนี้แอมสั่งเป็น ข้าวมันไก่ผสมเนอะก็จะมีไก่ต้มไก่ทอดผสมกัน แล้วก็ ใส่ signature ของเขาไปด้วยก็คือตัวกัญชานะ นอกจากข้าวมันไก่แล้วเขาก็จะมีตัวของก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ นี่เลยก็มีเส้นให้เลือกตามนี้เนาะ แล้วก็ยังมีเป็นพวกเมนูส้มตำด้วยนะ อาหารอีสานก็มีหรือจะเป็นอาหารตามสั่งทั่วไป เช่น พวกผัดกะเพรานี่เลย พวกผัดกะเพราข้าวผัดอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้แอมสั่ง เห็นเมนูหนึ่งแปลกมากก็จะเป็นเมนู ผัดวุ้นเส้นชะอมกุ้ง อันนี้น่าสนใจเพราะว่าเรายังไม่เคยเจอยังไม่เคยกินที่ไหนก็เลยลองสั่งดู ตัว signature ค่ะที่เป็นตัวของกัญชาเนี่ยถ้าเกิดใครต้องการให้ใส่เพิ่มเนี่ยก็คือจะบวกเพิ่มอีกแค่10 บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาออเดอร์กันเนาะ มาแล้วจ้าเมนูที่เราสั่งมาแล้ว คือ ปกติแล้วอ่ะเคยกินแต่ที่เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ทำเป็นน้ำซุปกัญชาเนาะยังไม่เคยเจอแบบกัญชาเป็นต่อนแบบนี้เลยนี่คือมันมาเป็นต่อนแบบนี้เลยนะ คือกินได้ใช่ไหมเคยกินไหมมีใครเคยกินไหมแบบเนี้ยคือกินแล้วมันจะเมาไหมเนี่ยถ้ากินหมดจานคืออันนี้ที่เราสั่งมานี่จะเป็นข้าวมันไก่ผสมนะแล้วก็ขอเพิ่มท็อปปิ้งเป็นตัวกัญชา เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย มา อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเขานะ นี่ อันนี้น้ำจิ้มข้าวมันไก่ เราราดตรงข้าวมันไก่นี่ มา เรากินตรงส่วนของไก่ต้มก่อนนะ น้ำลายไหล เฮ้ยมันกินได้ใช่ไหมอ่ะ
กินได้กินเลย
กัญชาแบบเนี้ยเอ้ยไม่เคยกินจริงกลัวมันจะเมามันจะเป็นอะไรไหมอ่ะกินแล้ว มันก็คือ ข้าวมันไก่เฮ้ยน้ำจิ้มเขาแซ่บอยู่นะอร่อยอ่ะ
น้ำจิ้มเขาใส่กัญชาด้วยมั้ย
น้ำจิ้มไม่เห็นนะไม่น่าได้ใส่นะน้ำจิ้มแต่ว่าเขาใส่ในน้ำซุป
เออ
น้ำซุปก็คือมาเป็นตอนใหญ่มาก ตายถ้ากินหมดนี่ก็คือขับรถออกไปก็คือนั่งหัวเราะกันทั้งคันรถเลยป่ะเนี่ยฮะ เฮ้ยเราอยากลองชิมเปล่าๆอ่ะได้ไหมอ่ะ ขอดมก่อน กลิ่นเหมือนใบชา
อืม
ขอชิมนะ รู้สึกเหมือน <laughs> ตัวเองเป็นวัวไงก็ไม่รู้ <laughs> กินแบบมากินหญ้ากินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีรสชาตินะกลิ่นมันเหมือนชานั่นแหละ เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่เราไปกินอะไรนะเมนูน้ำผึ้งมะนาวกัญชาใช่ไหมมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันคือกัญชาเนาะรู้สึกก็ต่อเมื่อเรามีบุคลิกที่เปลี่ยนไปจริงๆอันนี้น้ำจิ้มไก่ทอด เราตักเลย ราดจ้า ขอกัญชาไปด้วย กลิ่นชาติดเริ่มติดปากแล้ว แล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็เหมือนข้าวมันไก่ทอดทั่วไปส่วนตัวชอบนะน้ำจิ้มของเขาอะเด็ดอร่อยแซ่บจริงๆถ้าสมมติว่าคนชอบกินข้าวมันไก่เนี่ยโอเคนะตัวนี้ผ่านเลยอะคือจะบอกว่าไงมันกลมกล่อมอะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าสายเขียวเนาะชอบกัญชาก็คือสั่งท็อปปิ้งเพิ่มได้เลยเฮ้ยขออีกคำได้ไหมข้าวมันไก่อร่อยอันนี้คือเขาให้กินเป็นตอนจริงๆเหรอเนี่ยเกิดมาเพิ่งเคยกินนะเนี่ยคือครั้งแรกนะที่กินกัญชาเป็นตอนแบบเนี้ยเพิ่งรู้ปกติคือกัญชามันกินแล้วเมาไหม
ไม่
ไม่รู้อ่ะ นี่ เด็ด น่าทานนะข้าวมันไก่อะ เดี๋ยว เรามากินเมนูต่อไปอันนี้เป็นเมนูที่ ยังไม่เคยเจอที่ไหนจะเป็นผัดวุ้นเส้นชะอมกุ้ง แล้วก็คือใส่กัญชาไว้ข้างบน เมื่อกี้ตอนที่เขายกเมนูนี้มาเสิร์ฟก็คือกลิ่นชะอมหอมมากเลยอ่ะอีนี้จานนี้ก็คือ100 บาทนะก็ใส่กัญชาเพิ่มก็เพิ่มอีก10 บาทแค่นั้นเองนี่เลยจ้ะ อร่อยนะ เหมือนวุ้นเส้นผัดไข่ธรรมดาแต่ว่าอันนี้จะมีกลิ่นชะอมเข้ามาด้วยสำหรับคนที่ชอบกินชะอมนะอันนี้ผ่านนะอร่อยเลยอะแล้วก็เนี่ยมีกัญชาเพิ่มเขาแบบทุกเมนูสามารถใส่กัญชาได้หมดเลยนะจะเป็นพวกส้มตำก๋วยเตี๋ยวกะเพราอย่างเงี้ยก็คือเขาใส่กัญชาให้ได้หมดเลยถ้าสมมติว่าลูกค้า request เนาะ ถือว่า ร้าน โทษที รู้สึกก็ต่อเมื่อเรามีบุคลิกที่เปลี่ยนไป ถือว่าร้านข้าวมันไก่เลอลิชเนี่ยเมนู ข้าวมันไก่ผ่านนะแล้วก็อาหารตามสั่งคืออย่างอื่นนะแอมยังไม่ได้กินแต่ว่ากินไอตัววุ้นเส้นผัดไข่อะก็ผ่านแล้วก็เฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ชิมน้ำซุปเลยอะขอชิมก่อนได้ไหมปกติเขาบอกว่าถ้าใส่กัญชาแล้วมันจะหวานใช่ไหม
Okay.
ชิมหน่อย ก็หวานจริงๆหวานแบบหวานหอมอ่ะ โดยส่วนตัวว่าคิดว่าร้านข้าวมันไก่เลอลิชเนี่ยอาหารผ่านนะบรรยากาศดีมาก แล้วก็พนักงานต้อนรับดีมากเลยอันนี้ถือว่าโอเคนะถ้ามีโอกาสได้กลับมาซ้ำก็จะมาซ้ำที่นี่อีกเนาะสำหรับใครเนี่ยที่อยากลองเมนูนี้เนี่ยแอมแนะนำเลยนะคะร้านข้าวมันไก่เลอลิชอยู่ซอยสุขุมวิทพัทยา 15 ยังไงเดี๋ยวแอมจะแปะพิกัดไว้ที่ใต้คลิปนะสำหรับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวแถวๆพัทยาเนาะแวะมาลองชิมดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Yes I Am Channel ให้ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้แอมขอไปกินเมนูเรารักกันที่เหลือก่อนเนาะแล้วยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนเนี่ยฝากติดตามด้วยนะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย